พัมคินแจกหนักจัดเต็ม การันตีแจกจริงกับแคมเปญฉลองครบรอบ 34 ปี รับทองทุกสัปดาห์ แจกหนักกับมอเตอร์ไซค์ทุกเดือน และรางวัลใหญ่รถกระบะสิ้นปี
ผมประภัสทิพย์ชัยบดีนะครับ เป็นพนักงานบริษัทนะครับ ขายประกันชีวิตนะฮะ วันนี้มารับจี้ทองครับ รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ และไม่คิดว่าจะได้เป็นผู้โชคดีในวันนี้ ซื้อสินค้าที่ร้านไทยวัสดุโคราชครับ เป็นสว่านแบต 12 โวลต์ครับ ใช้งานง่าย น้ำหนักพอดีมือ และเครื่องก็แข็งแรงทนทานครับ ผมเป็นผู้โชคดีในครั้งนี้ก็คือลงทะเบียนออนไลน์แค่ครั้งเดียวครับ add ไลน์แล้วก็กดตามลิงก์แล้วก็มีเมนูแนะนำให้ลงทะเบียนครับง่ายครับไม่ยาก ก็อยากเชิญชวนให้มาใช้ผลิตภัณฑ์ของพัมคินนะครับ แล้วจะได้เป็นผู้โชคดีได้รับจี้ทองคำเลยครับ
สำหรับใครที่กำลังมองหาสินค้าคุณภาพ และเป็นผู้โชคดีแบบนี้ เพียง 3 ขั้นตอน ซื้อลุ้นโชคกับทุกร้านค้าที่เข้าร่วมรายการ ได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 18 ธันวาคม 2565 แค่นี้ก็มีสิทธิ์เป็นผู้โชคดีกับพัมคินได้ง่ายๆ ดูรายละเอียดการประกาศผลและแจกรางวัลทางเว็บไซต์ www.pumpkin.co.th/34yearluckydraw หรือ Facebook Pumpkin 2
ได้รับทองเรียบร้อยค่ะ
ได้รับทองแล้วครับ
ได้รับแล้วนะครับ
พัมคินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับเครื่องมือช่างก่อนใคร พัมคิน ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง